ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาขายขวดด้วยกันค่ะ
ฤดูกาล
พี่น้องจ๊ะ ตอนนี้
และวันเวลา
พากันมาเลาะแล้วก็เลยได้ขวดมาขายค่ะ
เก็บเห็ด
เดินเลาะกลางใจเมืองก็ได้ขวดมาขายนะคะ
เข้าป่าอย่างสุขใจ
อย่างน้อยก็ได้ไข่สองแพ็คสามแพ็คก็ว่าไป
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
อันนี้ได้กี่ยูโรแล้วตอนนี้เราได้ไปสองยูโร
สองยูโรแล้วค่ะ
ตกปลารักในการผจญภัย
สองยูโรเห็นไหมคะ เงินมันจะดีดขึ้นมาแบบนี้นะคะเด้อ เราก็เอาลงไปในโน้นมันก็
เข้าป่าเข้าใจ
เช็คให้ค่ะ ที่ข้างขวดมันจะมีอยู่ค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
นี่แหละค่ะ เราก็จะเอาลงไปในนี้ค่ะ มันมีบาร์โค้ดของเขาอยู่ค่ะ แล้วเขาก็จะคิด เดี๋ยวเราก็เอาสลิปไป เอาเงินกับแคชเชียร์ค่ะ
สามยูโรแล้วยาย
ได้สามยูโรแล้วเนี่ย
สี่แล้วค่ะ
สี่ยูโรแล้ว ถุงอย่าทิ้งเด้อ เดี๋ยวเอาไปเก็บใหม่เรา <laughs> บอกถุงอย่าทิ้งเด้อ เดี๋ยวไปเก็บใหม่ มาค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
มาขายขวดกับเมียฝรั่งค่ะ พาขายขวดค่ะ
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
ไม่อายทำกินเนาะค่ะเนาะ
ร่วม
เงินทั้งนั้น
ขายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา
ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
นี่แหละค่ะขวด อันนี้ไม่ไม่ได้กินเองเด้อกระป๋องเบียร์น่ะเก็บมาจ้ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแล
เก็บมาค่ะ
นด์
เก็บมาค่ะ
ดินแด
เก็บมาค่ะ
น
เห็นตรงไหนก็เก็บเอาจะเดินผ่านตรงไหนเห็นตรงไหนก็เก็บเอาจะเก็บมาประสานสมประสานกันไว้หลายวันก็เอามาขาย
ที่อบอุ่น งดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
หกยูโรแล้ว
นี่แหละค่ะได้หกยูโรแล้วจ้ะ สวัสดีทักทายทุกท่านทุกคนค่ะ จากยายสนชีวิตในฟินแลนด์หรือว่ายายสนฟินแลนด์ค่ะ
เจ็ดยูโรแล้ว
พี่น้องจ๋า ได้เจ็ดยูโรแล้วพากันมาเดินเที่ยวในเมืองค่ะ เลาะในเมือง เก็บขวดมาขายกันค่ะ ผสมเล็กผสมน้อยของเก่าของใหม่
แต่ก็จะให้ถึงสิบก็ยังไม่ถึงสิบเลย
ถึงสิบยูโรไหมสิบยูโรก็สามร้อยเด้อพี่น้องจ๋า
โอ้ยเมื่อก่อนนี่ถุงใหญ่ๆนะยายถุงดำนะโอ้ยได้เยอะเลย
เนี่ย
อ๋อได้สามสิบสี่สิบยูโรนี่ไง
มาค่ะ มาขายขวดด้วยกันค่ะ
แปดยูโรแล้วยาย
แปดยูโรแล้ว ลุ้นค่ะว่าจะได้ถึงสิบไหม
ไม่ถึงหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมก็โอเค
แปดยูโรเก้าสิบเซนต์
แปดยูโรเก้าสิบเซนต์เป็นเงินไทยเท่าไหร่ลูก
ไม่รู้
<laughs> หนึ่งยูโรก็สามสิบหกสามสิบเจ็ดนะคะ อันนี้ก็ได้แปดยูโรค่ะ
ตั้ง
มะนาวงามงามพี่น้อง ขายขวดได้โอ้ขายขวดได้ตังค์แล้ว มาซื้อมะนาวไปยำมาม่าเด้อ มะนาวก็คัดเกรดมามีแต่น้ำเลยจ้ะ เดี๋ยวซื้อส้มก่อน ดูก่อนว่ามันมีลูกเน่าไหมวันนั้นซื้อไปเน่าตั้งสามลูกจะได้
เราซื้อมาใช่
วันนั้นซื้อไปน่ะ เน่าตั้งสามลูก งัดดูจอนพี่น้อง มันนิ่ม อันนี้ไม่เน่า
จับดูด้วยจับดูด้วย
อันนี้อันนี้ไม่ไม่นิ่มดอกอันนี้
อืมอันนั้นก็
อันนี้นิ่มลูกหนึ่ง มันคงเหมือนกันแหละเนาะ หิวเด้อ
อะโวคาโด
อะโวคาโด
อินทผลัม
ยายกินไม่เป็น
เมดู
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสี่
หนึ่งยูโร
ปู อันนี้ก็สามสิบกว่าบาทจ้ะ เกือบสี่สิบบาทต้นหนึ่ง โอเค ได้หมู ได้หมูเอาไปใส่ สามยูโรอ่ะโอเค ซื้อกล้วยทอดไปกินก่อนพี่น้อง คิดถึงบ้านก่อนนี่แหละค่ะก็พอได้กินอยู่ อันนี้สี่สี่ยูโรด้วยจ้ะห้ายูโรไม่ใช่สี่ยูโรห้ายูโรห้ายูโรก็เท่าไหร่เอ่ย เอาสามสิบเจ็ดคูณเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ห้ายูโรจ้ะ เกือบห้ายูโรสี่ยูโรกว่า สี่ยูโรเจ็ดสิบเก้าเซนต์ ข้างในอยู่นานไม่ได้ค่ะมันร้อน
น้ำไม่ได้อยู่นะ
ขายขวดได้กับข้าวแล้วจ้ะ
นี่ไง คิดว่าเป็นยูทูบ ตรง
ขายขวดแล้วค่ะ ขายขวดได้ตังค์แล้ว
ไม่ต้องไปที่เดิม
เดี๋ยวไปทำ เดี๋ยวเราทำทำกับข้าวกินกันไปทางนี้
ทำยำ
<laughs> ยำมาม่าขายขวดได้มาม่าได้หมูบด ได้หลายอย่างอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ พวกเราอยู่กันแบบนี้ก็ อยู่กับความหนาว มันก็พออยู่ค่ะ ก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้เนาะค่ะเนาะ
ชินเลย
ก็ถามว่าชิดไหมมันก็ชิดระดับหนึ่งนั่นแหละค่ะเนาะ
ตรงไป
เดี๋ยวเดินไปฝั่งนี้นะคะเด้อเพราะว่าหลายคลิปแล้วพวกเราเดินไปทางโน้นพี่ๆน้องๆคนไหนที่ว่ายังไม่ได้เข้าไปชมก็ฝากเข้าติดตามเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่าตรงนู้นเขาจะมีซันตาคลอสแล้วก็จะมี เจ้าหญิง
เซฟ
มีเจ้าหญิงมาตรงนู้นคนเยอะจ้ะ
เจ้าหญิง
ตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะคะเด้อ เก็บขวดได้ก็เอาขวดไปขายกัน <laughs> ก็ได้อาหารกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจะพาไปกินยำมาม่าพี่น้อง
ตรงไป
มีมาม่าให้กินก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มาม่าก็เมื่อก่อนก็
แม่
เหรียญกว่าเอ้เจ็ดสิบแปดเซนเดี๋ยวนี้ก็สองเหรียญกว่าแล้วนะ ไม่ได้ขึ้นน้อยๆนะ
อืม มาม่า
ยายนะว่า
อุ้ยลื่นเด้อดูดีๆเดี๋ยวพกล่ม มันเป็นฝนปนหิมะเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอุ้ยบรรยากาศสวยมากจ้ะ
สวยข้างนี้ยาย
น่ะสีสวยเอ้าเราไปได้นี่ทางนี้
ได้ได้
ดูค่ะดูทางนี้ก็สวย ทางนี้ก็สวยจ้ะพี่น้องจ้ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วยค่ะเด้อ หลังจากขายขวดเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยพี่น้อง หิมะก็ตกโปรยๆพี่น้องจ๋าสวยงามมากค่ะ ตอนกลางคืนจะสวยกว่ากลางวันค่ะ เพราะว่ามันมีแสงไฟให้เราถ่ายทำภาพเนาะค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเพราะว่าในช่วงตอนเช้าค่ะ ในช่วงตอนเช้า ไปถึงบ่ายสองบ่ายสองโมงเย็นนะคะ มืดค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่าในช่วงนั้นเนาะค่ะ มันจะเป็นช่วงปกติเขายังไม่เปิดไฟนะคะแต่ทีนี้ถึงมันจะเป็นช่วงเช้านะคะ มันจะเป็นช่วงเช้าก็จริงแต่ว่า มันเป็นละอองหิมะค่ะ มันเป็นละอองหิมะแล้วทีนี้มันก็เป็น ฝุ่นเหมือนได้แป้งมันนะคะมืดตึ๊บเลยค่ะ ออกมาข้างนอกก็ไม่ได้ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ อยากจะมาถ่ายวิดีโออะไรอย่างกันนี่ก็ไม่เห็นเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ก็เลยมากันตอนเย็นเนาะค่ะเนาะอันนี้ตอนเย็นอันนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วค่ะห้าโมงเย็นนะคะเนาะแต่ทีนี้เขาเปิดไฟแสงสีอะไรอย่างกันนี่มันก็เลยสว่างก็เราก็ได้เก็บภาพมาฝากพี่ๆน้องๆเด้อจ้ะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา กราบขอบพระคุณมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ได้แล้วเหรอ ได้แล้วใช่ไหม สวยบรรยากาศสวย